Give it to me like.
สวัสดีครับก้าวพระนำชมก็อยู่กับ68 KUB ครับ จิ้มให้รู้ไปก่อน 13 14 คูณ
1
10นะครับท่านผู้ชม
3 4
1314 คูณ 10นะครับ จังไดเอ่ยจังไดเอ่ย1ใช่ไหม11ต่ำนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูหน่อยดิ ได้หรือเปล่า51คูณ10 5 5 6เลยวะท่านผู้ชม
5 5 6
ช็อตนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีน สลับต่ำสูงแน่นอนอ่ะซ้ำอีกทีครับท่านผู้ชม1โอ้โห3 4 5ท่านผู้ชม
3 4 5
ซ้ำต่อที่ต่ำครับท่านผู้ชมเดี๋ยว3,600โอเคมาต่ำละท่านผู้ชม
1 3
ตัวรอดครับ
6
ต่ำ2สูง2 6 5 1 ว่ะท่านผู้ชม
1 5 6
6 5 6 5เสร็จขึ้นสูงแป๊บหนึ่งซ้ำ4 5 6ท่านผู้ชมหมายนี้ซ้ำนะ แล้วก็600ครับ มาเอาละ มาไม่มาแค่นั้นแหละ65 523ท่านผู้ชมต่ำ
2 3 5
สลับต่ำสูงแล้วครับเนี่ย ถ้าไปสลับต่ำสูงมานี้ก็ต้องขึ้นสูงเลยใช่ปะ จุด600ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองประมาณนี้65คูณ10นี่ไง
1 5 6
หนึ่งขออีกไม้ปะ41โอเค541สวยไหลปลายหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม
1 4 5
ไหลปลายหรือเปล่าไม้นี้ ต้องฟื้นครับท่านผู้ชม ผมว่าใช่ว่ะต้องสูงเนี่ยท่านผู้ชมอัดไปเลย5,000 64 เป็นเบิ้ลท่านผู้ชมเสียดายดีนะเราติด
4 4 6
ตามไป5,000นะครับท่านผู้ชม ติดตามไป5,000แต่ผมว่าไม้นี้น่าลง1นะครับ น่าจะเลิกได้ครับไม้นี้30,000 30,000นิดๆนี่นะ เปิดด้วยเลขสวยๆ22,000นะครับท่านผู้ชม4 2 1โอ้โห41
1
เสียดายครับท่านผู้ชมแต่มีคูณก็รอดอยู่มั้ง
1 4
สุดท้ายเบาๆ4 5 6ก่อนปิดเกมนะครับท่านผู้ชมปะ น่าสูงเลย
2 5 5
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ